รถหลังๆ ดูว่ามันไปได้ไหม
ไม่ได้
เอาให้พ่อกินมาครึ่งแล้วเขากิน M หรือ M นะ ให้พ่อกินนะเอาหนึ่งไม่ได้ป้อนพ่อ เนี่ยปากพ่อเอาไหม ให้พ่อกิน พ่อ ดูดิ เร็ว ให้พ่อกิน เร็วดิ ใส่ปากพ่อเร็ว ใส่ปากพ่อเร็ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอุ้ยสิพอแล้วนี่ให้กินได้ไงติดคอ ยัดใส่ปากเลย
ของพ่อเนี้ยหน่อยไหม
มาไว้
มายุมายุ
พอกินนี้มันกินเป๊ปซี่ไม่อร่อยสิ
ใช่มันหวานมาก ให้พ่อนี่
ไม่เอา เดินไวด้วยดูดิเดินไวด้วย เดินไปไหนเนี่ยเดินไปไหนเนี่ยกลับบ้านนะที่กลับบ้าน
และอันนี้อะไรวะยุ
ดูหัวมันสิ
นกนก
อุ้ยมันตรงมานี่แล้ว เอาแล้วเฮ้ยมันเจอเราแล้ว
เออยัดให้พ่อ
กลางปีกแล้ววายุดูมันกลางปีกนู่น
ใกล้ปีบ
นี่กลางปีกมันสู้ไอ้ตัวนี้ไงนี่นี่นี่
ใกล้ปีบ
เออกลางปีกกลางปีก
ให้พ่อยัง
ไม่เอาไม่เอาพ่อไม่กินช็อกโกแลตอะ
อันเนี้ยสีอะไร
ป้า
บราวน์